ครับพี่เช็คให้แล้วนะครับ ก็อาการนี้เลยนะ ไม่ต้องเอาสัญญาณเข้าก็รู้นะตัวนี้ นี่ครับ ช่องที่สอง ช็อตเดือดนะ ช็อตเดือดเลยนะครับ ช่องอื่นก็ปกตินะมีช่องที่สอง ที่จะชัดก็มีช่องที่สอง ช่องอื่นเนี่ยปกติ
หุ้นสหรัฐอเมริกามันลงเยอะบีบแรงขนาดนี้เนี่ยเราจะเล่นยังไงดี วิกฤตกี่ที มันก็กลับไป all time high
เอฟเฟก
Webull เนี่ยโดยฟลุกแล้วก็เป็นสัญชาติอเมริกัน แต่เราทำทุกอย่างภายใต้กฎกติกามารยาท
เอฟเฟก ออกปกติโอเค เดี๋ยวผมเช็คละเอียดให้ทุกช่อง ก็มีช่องเนี้ยที่มีปัญหาช็อตนะ มีปัญหาช็อตแล้วก็ ของเราจะซ่อมแบบนี้นะ เวลาเจออาการช็อต mix เนี่ย เวลา channel เนี่ย ช่องที่ช็อตเนี่ยช่องที่สองเราซ่อมเช็คซ่อมแน่นอน นะครับ แล้วก็ปัญหาคือเวลาเราส่งซ่อม ตามช่างกันแล้วไม่ค่อยจบเนี่ยก็คือว่า เวลามันเป็นช่องที่สองเนี่ยวงจรมันเกี่ยวเนื่องกันหมดอะช่องที่สองช่องที่หนึ่งช่องที่สามเนี่ยนะครับใกล้เคียงเนี่ย นั้นมันต้องไปไล่เปลี่ยนอะไหล่ช่องใกล้เคียงด้วยนะครับ ของเราก็จะทำแบบนี้เลย ไล่เปลี่ยนอะไหล่ช่องใกล้เคียงด้วย ช่องที่สองช็อตหนักอย่างเงี้ยนะครับ ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สามเนี่ย เราจะเปลี่ยนอะไหล่ด้วยในจุดที่เดียวกันที่มีปัญหานะครับสมมติIC ช่องที่หนึ่งเสีย R ขาด ตำแหน่งไหน ของช่องที่หนึ่งกับช่องที่สามก็จะเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับ ถ้าอย่างตัวเนี้ย ถ้าดูแล้วมันมีชุดไมค์สี่ชุดเนี่ยมันเป็นวงจรเดียวกันเนี่ย ตัวเนี้ย ก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยเนี่ย ช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามที่สี่แบบเนี้ยซ่อมแบบนี้มันจะชัวร์นะครับแล้วมันจะชัวร์มันจะจบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเช็คซ่อมให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแจ้งนะครับ ครับผมงานซ่อมตัวนี้นะ เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์ความรู้กันนิดนึงนะครับ ก็ mix ตัวนี้เนาะ Soundcraft นะครับ Soundcraft NotePad นะครับ 12 FX ก็อันนี้ไม่ได้อะไรนะก็นะครับทำแบ่งปันเพื่อนช่าง ที่ เพื่อนช่างที่เป็นช่างแบบว่ารุ่นใหม่ๆเนาะที่เราไม่รู้เนาะว่า ไอ้พวกตัวย่อตัวอะไรในบอร์ดมันคืออะไรยังไง ตัวเนี้ย มันจะบอกว่า ตัวเนี้ยโอเคนะไม่ค่อยเจอส่งมาซ่อมเลยนะ แล้วก็ไม่ค่อยเจอมีอาการเสียนะไอ้รุ่นนี้นะ Soundcraft นี่นะ NotePad ตัวนี้ 12 FX ทีนี้ ตัวเนี้ย เจ้าของเครื่องเอาไป บอกว่าสายสัญญาณไปชนกันหรืออะไรนี่นะครับแล้วก็ ปรากฏว่าภาค Input ช็อตนะครับ เสียงแตกๆซ่าๆเดี๋ยวมีคลิปให้ดู เดี๋ยว ทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวลงให้ดูคลิปอื่น ตัวนี้จะมาพูดถึงว่าตัวเนี้ยเราเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วว่าอะไรอะไรเสียนะครับนี้ ที่บอร์ดเนี่ยบางที เราไปเช็คดูเนี่ยบางทีเช็คดูนะว่าตัวไหนมันเสียเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ทีนี้มิกเซอร์เนี่ยมันจะง่ายตรงที่ว่า ทุก channel เนี่ย อะไหล่เนี่ยในลักษณะที่อย่างแบบนี้เป็น channel ไมค์แบบนี้ลักษณะแบบนี้ ทุก channel เนี่ยอะไหล่มันก็จะเหมือนกันหมดนะเป็น channel แบบนี้ให้มองเป็น channel แบบนี้ลงมาอะไหล่มันก็จะเหมือนกันหมดนะครับ4ชุดเนี่ยอะไหล่ก็จะเหมือนกันหมดนะครับ เวลาเราจะหาตัวเสียเวลาอะไรเนี่ยเราเสียบไฟแล้วปุ๊บเราเช็ค เรา ใช้มิเตอร์เช็คพวกกระแสไฟพวกอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเช็คเทียบกับช่องที่ไม่เสียได้เลยนะครับสมมติ ไอ้ช่องเนี้ย ไอ้ mix ตัวเนี้ยช่องที่2เนี่ยมันเสียนะ เราก็สามารถเช็คช่องที่2กับช่องที่1เทียบได้เช็คช่องที่2กับช่องที่3เทียบได้นะครับ ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ เราก็เทียบว่าตัวไหนมัน ไอช่องที่ปกติค่ามันเป็นยังไงไอช่องที่ผิดปกติค่ามันเป็นแบบไหนมันเพี้ยนจุดไหนมันเพี้ยนพอเราเจอจุดไหนมันเพี้ยนปุ๊บเราก็เริ่มไล่แล้วทีนี้เวลาเรามาดูเนี่ย เราบางทีเราไม่ได้เรียนมาทางนี้นะเราไม่ค่อยได้ศึกษาเราก็ไม่รู้ว่ามันตัวอะไรเราจะไปซื้อเจอตัวเสียแล้วเราจะไปซื้อ อะไรมาใส่นะครับ อย่างตัวเนี้ย input เนี่ยช็อตเนี่ยทำให้ตัวที่เราเช็คเจอคือตัวทรานซิสเตอร์มันเสียนะครับ ทรานซิสเตอร์มันเสีย ช่องที่2นะ ช่องที่2นะครับ เรารู้แล้วว่ามีผิดปกติตัวไหนเราก็ ถอดอะไหล่ที่ผิดปกติออกนะครับแล้วก็ อย่างตัวนี้ผมใช้ช่องใกล้เคียงช่องใกล้เคียงคือช่องที่1มาเทียบแล้วเราก็ถอดอะไหล่ตำแหน่งเดียวกัน นะครับจะสังเกตว่านี่เห็นไหม ตัวนี้นะที่ถอดออกไปเนี่ยเป็น Q นะ Q5 Q6 เนี่ยเห็นไหม Q5 Q6 นะครับ เนี่ยชุดเนี้ย ที่เราเจอตัวนี้ก็คือว่าเป็น ไอตัว Q5 Q6 เนี่ย ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยกับช่องที่ผิดปกติเนี่ยกับช่องที่เสียเนี่ย วัดค่าแล้วมันเพี้ยนนะครับ ก็เลยถอดอะไหล่ ของช่องที่ดีเนี่ยนะครับ ถอดที่ต้องระวังเลยนะเราถอดอะไหล่ดีมาใส่ ในช่องที่มีปัญหานะครับพอเทียบแล้วเรารู้แล้วว่าอ๋ออะไหล่ตัวนี้เสียแน่นอนทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ตัวนี้มันตัวอะไร ไอ้ที่เขียนอยู่ในบอร์ดเนี่ย ตัวสัญลักษณ์ Q เนี่ยก็คือทรานซิสเตอร์นะ Q นี่คือทรานซิสเตอร์นะครับ ทีนี้เราก็ ไอการที่จะรู้ว่ามันเป็นเบอร์อะไรเนี่ย ก็ต้องไปส่องโค้ดดูนะครับ ที่ตัวมันน่ะ มันจะมีโค้ดอยู่นะครับ เห็นไหม จะเห็นหน่อยนะครับ ต้องใช้แว่นขยายตัวนี้นะครับ พอได้โค้ดมาปุ๊บเราก็ไป search ใน Google ดูนะครับ เอาค่านี้ไป search ดูบางทีถ้าเรา search ค่าไปเลย ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยปุ๊บมันจะไม่เจอนะ นี้เรารู้ละ Q คือทรานซิสเตอร์นะ เราก็พิมพ์ไปก่อนเลยใน Google นะ พิมพ์ทรานซิสเตอร์แล้วก็พิมพ์ค่าตามไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีข้อมูลมาให้เราดูนะครับ ก็นี่ประมาณนี้นะครับ เวลาเราไม่ใช่ช่างที่มืออาชีพหรือว่าเฉพาะทาง เราอยากรู้ว่าตัวไหนเป็นอะไรก็เราก็ไป search ดูใน อินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าตัวย่อของมันไอตัวเนี้ยคืออะไรQ ก็คือทรานซิสเตอร์นะครับ Q ก็คือทรานซิสเตอร์นะครับ ถ้าเป็นตัว D ขึ้นหน้าก็คือไดโอดนะครับ อ่ะโอเค ฝากไว้ให้ประมาณนี้นะครับ ครับพี่ตัวนี้นะโอเคแล้วนะตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หาจุดเสียยากเหมือนกันนะตัวนี้นะครับ ก็รุ่นนี้ก็อย่างที่ทำคลิปไปก็รุ่นนี้ไม่ค่อยเสียนะจริงๆอะนะครับ ไม่ค่อยมีมาซ่อมไม่ค่อยเสีย
DCA เมื่อตอนต้นเดือนมาซื้อตอนนี้แทนอะไรเงี้ยก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อย
นะครับ อันนี้นะช่องที่มีปัญหานะช่องที่สองนะครับ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติ
โอเค
นะโอเคแล้วนะครับ
ว่าถามเรื่อง thesis การลงทุนผมเนี่ยมันไม่ได้สั่นคลอนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยต้องรินขายบิตคอยออกอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย
เรียบร้อย ครับ ปกติ
ครับ
แล้วนะครับ
ได้เลยครับได้จริงๆเดี๋ยวเรื่องกลยุทธ์ถ้ามีเวลานะครับช่วงท้ายจะถาม
เอฟเฟก
คุณขิงให้ลึกกว่านี้แต่ว่าถ้างั้นเรื่องราคาระยะสั้นอย่างที่คุณขิงแชร์นะครับก็มีข้อมูลประมาณนี้อย่างไรก็ตามถ้าเพื่อนๆนะครับใครมี
test เช็ด test เน้นช่องที่สองเลยนะที่มีปัญหานะครับ
จะ หยิบขึ้นลงให้นะครับคุณ
เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยว test ทั้งหมดให้อีกทีนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะช่องนี้มีปัญหาเนี่ยอะไรในจุดเดียวกันนะช่องที่หนึ่งกับช่องที่สามเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับ ตัวนี้นะเคลียร์ให้หมดแล้วนะโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้นะ
เลยว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ เดี๋ยวไปประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว test อีกทีนะครับ ครับ Soundcraft นะครับ Notepad 12fx นะครับ ตัวนี้โอเคแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว test แบบไม่ได้ใส่เสียงก่อนนะ ปกติที่มีปัญหาคือ Channel 2นะ เปิดขึ้นมาก็มีเสียงซ่าช็อตแล้ว ตอนนี้โอเคแล้วนะ หายแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ เงียบหมดแล้วครับ ช่องใกล้เคียงนะครับ เงียบหมดแล้ว ตัวนี้ภาค Input ช็อตนะ รู้สึกว่าสายสัญญาณ Input ไปชนกัน นะครับ สายสัญญาณที่มาเสียบเข้ามานี่ แล้วก็สายสัญญาณไปชนกันนะ เจ้าของเครื่องแจ้งไว้แบบนั้นนะ ก็เลยทำให้ภาค Input ช็อต Channel ที่ 2 นี่นะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยเสียงนะครับเปิดไว้แบบนี้นะครับ
ไม่ใช่สิแต่ว่าเวลาเราเห็นข้าวของแพงขึ้นนะบางทีอ่ะภาวะที่เขาเรียกกันว่าข้าวยากหมากแพงเนี่ย มันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วแล้วหลายๆครั้งมันเกิดจากปัจจัยซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเชิงการเงินเช่น
แพนซ้าย แพนขวา
มีโรคระบาด มีน้ำท่วมภัยธรรมชาติ
เอฟเฟก
มีสงครามอะไรเงี้ยข้าวของก็แพงขึ้นทั้งกระดานได้เหมือนกันแม้ว่าจะไม่มีการพิมพ์เงินอะไรเงี้ย
เอฟเฟกนะครับโอเคออกปกติ
ซึ่ง ผมเข้าใจว่าในช่วง
เอฟเฟกอันนี้มาดูช่องที่มีปัญหาช่องนี้ดังปกติไหม
อาจจะเป็นพวกนี้ซ้ำเติมเข้ามาคือไม่ได้พิมพ์เงินเพิ่มหรอกแต่
ดังปกตินะครับโอเคนะครับ
ว่ามีปัญหาตามมาด้วย อะไรอย่างนี้เนาะเพราะงั้นอ่ะในช่วงนั้นอ่ะนักเศรษฐศาสตร์ช่วงนั้นก็เลยแบบว่าเฮ้ย
เอฟเฟก นะครับ แล้วก็แพนซ้าย
เรา ใช้สมมติฐานว่าปริมาณเงินเป็นตัวแปรต้นและราคาสินค้าเป็นตัวแปรตามไม่ได้มันมีตัวแปรอื่น
แพนขวา นะครับ
มัน
ช่องนี้นะที่ช็อตนะครับภาค Input ช็อตนะตรงนี้ปกตินะครับโอเคนะครับ
คำสอนที่เราสอน
ช่องที่3
inflation เกิดจากอะไรมี cost push กับ demand pull ใช่ไหม
ช่องนี้ปกตินะก็คือ ช่องที่2ช็อตใช่ไหมแล้วก็ช่องที่1กับช่องที่3นี่ก็ เปลี่ยนอะไหล่ให้ใหม่ในตำแหน่งเดียวกันของกับช่องที่2ที่อะไหล่มีปัญหานะครับ ก็เท่ากับว่า ช็อต1ช่องแต่ซ่อมให้ไป3ช่องนะครับซ่อมเผื่อไปให้3ช่องเผื่อว่า มันอยู่ในวงจรที่ถึงกันนะครับมันเป็นอันตรายนะครับเราซ่อมแบบว่าจะไม่รอให้ จะไม่รอให้มันเป็นนะครับก็คือพวกนี้มีความเสี่ยงนะครับ2 channel นี้ก็มีความเสี่ยง อยู่ในวงจรเดียวกันในจุดที่อะไหล่ของช่องนี้เสียนะครับ ก็เปลี่ยนไปให้ด้วยเลยการซ่อมของเราจะเป็นประมาณนั้นนะครับ
ตัวดัชนีราคาเป็น มันมีเก็บ fun fact อยู่ว่าใน
ช่องพวกนี้เขาปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ
70 80 อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันมีวิกฤตน้ำมันมีอะไรด้วย
แล้วก็เช็คสภาพอะไหล่ให้หมดแล้วโอเคนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ป่ะเวลามันมีวิกฤตน้ำมันทุกอย่างก็แพงหมดแม้ว่าเงินมันจะไม่เพิ่มก็ตาม
เช็คสภาพอะไหล่ให้เช็คล้างให้ทั้งหมดแล้วครับ เรียบร้อย
ตอนนั้นก็ด้วยความ
โอเคไม่มีปัญหาแล้วก็มีช่องหนึ่งเนาะ มีอีกช่องหนึ่งที่เป็นชุดนี้ RCA นะครับชุด RCA
ต้องการในการใช้เงินและความอยากจะปล่อยสินเชื่ออะไรมันก็ยังมีอยู่
มีแจ็ค RCA
สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกนักการเงินแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเงินก็ไปดูว่านิยามของ
อันเดียวนะต้องลองทีละข้างนะครับ
M3 คืออะไรแล้วก็ปล่อยกู้
แล้วลองทีละข้างจะชัดเจน ข้างนี้ดัง
หรือว่าทำธุรกรรมกันให้มันอยู่นอกกรอบ
ข้างนี้ดัง
M3 เพื่อ M3 ไม่เพิ่มแต่จริงๆแล้วปริมาณเงินมันเพิ่มอยู่ดีอะไรเงี้ย
นะครับ โอเค
ก็นั่นก็คือส่วน ที่มันเกิดการ เหมือนกับ
โอเคเรียบร้อยครับ สรุปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ตรงนี้โอเคเลยแล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้จัดส่งคืนให้ครับ